เมื่อฝึกให้มันนิ่งละอารมณ์ต่างๆภายนอกเสียหมดแล้ว แล้วก็มาเพ่งอยู่ภายในนี่ เพ่งเท่าไร มันก็ยิ่งแจ่มใสขึ้นเท่านั้น อันนี้มันเป็นวิธีที่เราจะพึงฝึกจิต ให้มันเข้มแข็ง ให้มันผ่องใส ให้พึงเข้าใจ แต่ว่าการเพ่งนี้มันก็ลำบากหน่อยแหละ ต้องอดต้องทน ตามธรรมดาคนเรามันอยากปล่อยตนไปตามยถากรรมเฉยๆ มันไม่ปรารถนาที่จะฝึก คำว่าเพ่งนี่ก็คือฝึกตนนั่นเองนะ ฝึกจิตที่อ่อนแอให้มันเข้มแข็ง